สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง
KAIJIAW FILM
และวันนี้เอากับพี่ออมเล็ตและน้องเฌอเบ็ทนะครับผมมาเซเว่นกันนะครับผมใครอยากกินอะไรบ้างวันนี้ไหนเราพี่ออมเล็ตลองพูดสิ
อยากกินอยากอยากกินไม่รู้อะค่ะ
พูดได้หนึ่งอย่างเร็ว
มาม่า
มาม่านะครับผมน้องเฌอเบ็ทอยากกินอะไร
อยากกินมาม่า
อยากกินอ่าตามพี่แล้วเพราะวันนั้นฉะนั้นวันนี้น้องเฌอเบ็ทจะไม่ได้กินอะไรสักอย่างเลยหยอกเล่น
นี่ไงสาหร่ายสาหร่าย
หนูหนูหนูลองพูดมาอะไรก็ได้อย่างหนึ่ง ที่เป็นความคิดตัวเองอะที่ไม่ไม่ก๊อปปี้คนอื่น
สาหร่ายไงสาหร่าย
ไม่รู้ก็ไม่ได้กินนะพี่ออมเล็ตกระซิบนะครับผมพี่ออมเล็ตก็จะไม่ได้นะครับผมวันนี้
ไอ้เอามาเจ้านี้เป็นของ
ไม่ได้ครับ วันนี้เอา ไม่ได้ครับมาวันนี้เอามีเกมให้เล่นมาทุกคนมายืนข้างหน้า เอาจะมีตัวอักษรให้เลือกนะ A ถึง Z เลือกได้คนละหนึ่งตัวพี่เลยเลือกตัวอะไร A B C อะไรพวกเนี้ยจนถึง Z อะ
บี
ตัว B นะครับผมเหมือนพี่เลยจะรู้ไต่นะน้องเฌอเบ็ทเลือกตัวอะไรห้ามซ้ำที่ไม่ใช่ตัว B A ถึง Z ตัวอะไรก็ได้ครับ
ชี
ตัว C ตัว
เชอ
C นะ C ใช่ไหมโอเค เกมของโอวันนี้ก็คือเลือกซื้อของครับผมหนึ่งอย่างที่เป็นอักษรที่ตัวเองเลือกนะครับผมน้องเฌอเบ็ทเลือกตัว C นะไปหาเลย พี่เฌอเบ็ทเลือกตัว B เอาอะไรดีครับตัว B
ไม่โต
เป็นตัวโหไม่ใช่พี่เฌอเบ็ทมันฉลาดโอเคหยิบมาเลยไวมาก
แมลงสาบอะไรเยอะแยะ
แมงสาบที่ไหนแมงวันโอ้โหทุกคน มีแมงวันด้วย อะไรแมงสาบ เราเราเอาพาไปหาน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอไปไปดูไปดูหลายๆอย่างนะที่ขึ้นต้นด้วยตัว C
เดี๋ยวพี่ช่วยหา โอ้ถ้าใครตัวเจน่าได้นะ
เออเจเล่ใช่ไหมแต่จริงน้องเฌอเบ็ทก็มีนะวิตามินซีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไง
น้องเฌอเบ็ทจะมีไหมครับผม C ตัว C
ชีเชอ
โคล่าอะไรได้หมดเลยนะตัว C อ่ะ
อะไร
ช็อกช็อกโกแลต ได้หมดเลยนะตัว C อ่ะ อ่าหากันแล้วครับตอนนี้หากันให้วุ่นเลยครับ
ออมเล็ตอยากเปลี่ยน
ไม่ได้ครับให้เลือกแล้วไม่มีเปลี่ยนครับ
ตัวซีนี่ไงคิ้วเนี่ย
อ่าน้องเฌอเบ็ทเลือกได้นะจะเป็นชื่อแบรนด์หรือว่าชื่อขนมชื่อสินค้าก็ได้นะ
ตัวอะไรอ่ะตัวบีหรือว่าตัวอะไร
ไหนครับ นี่บอลบอลนะตัว B ได้
ไอ้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยน้องเฌอเบ็ทจะล่อของใหญ่เลย
อี
E เอเตอร์วันนี้อ้ายน้องเฌอเบ็ทอด เอาเกือบเสียเงินแล้ววันนี้ ไปไปเลือกดูเลยครับ
อุ้ยใช่เป็นอันนี้ตัวซี
เออจุ๊บจุ๊บ ได้หมดเลยนะทุกคนแต่อยู่ที่ว่าน้องเฌอเบ็ทจะเอาหรือไม่เอานะป่ะได้เขาแล้วหนึ่งอย่างนะ
ตัวอะไรอ่ะ หนูอยากเอาก้อนชุ่มเหมือนเดิม
กล่องสุ่มไม่ได้
กล่องสุ่มมันหนูอยากยาย
ใช่ป่ะพี่ออมเล็ตไปเลือกก่อนเลยถ้างั้นอ่ะน้องช้าแล้วเดี๋ยวเราทิ้งน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม
ออมเล็ตก็เอา gummy bear ได้นะ
ไม่ได้
แบร์
B ไม่ใช่มันต้องเป็นคำขึ้นต้นสิ
ก็มันเป็นแบร์ไง
เนี่ยไม่ได้ น้องเฌอเบ็ทเอาอันนี้เหรอชุบชุบนะโอเคครับผมน้องเฌอเบ็ท
เอาไปเอานี้
ไปเราไปช่วยพี่ออมเล็ตเลือกดีกว่าตัว B ไปไป
มีตัวนี้มีตัวนี้
อ่ะพี่ออมเล็ตหยิบมา
อันใหญ่เลย
อ่าจะซื้ออันไหนก็ได้แล้วแต่พี่ออมเล็ตเลยกินไม่หมดเลยอ่ะโอ้โหเอาเสียตังค์เยอะนะ
อันใหญ่นะ
สงสารนะโอไหม โอเคป่ะเราไปจ่ายตังค์กันน้องเฌอเบ็ทไปดูของน้องเฌอเบ็ทก่อนว่าน้องเฌอเบ็ทราคาเท่าไหร่ป่ะ ไปครับไปครับ ไปเลยน้องเฌอเบ็ทไปเลย
ก็เจอสิบบาท
เธอหยิบไปจากไหน
เจ็ดบาท
เจ็ดบาทเองอะ
ยี่สิบ
เจ็ดบาทน้องเฌอเบ็ทหยิบมาตรงนี้อุ้ยงั้นน้องเฌอเบ็ทเหลือสิบสามบาทตัวซีใช่ไหมอ่ะโอมีอะไรแนะนำน้องเฌอเบ็ทได้เป๊ปซี่ด้วยที่เป็นโคลาไปโค้กไงโค้ก พี่ออมเล็ตเขาเอาอันใหญ่เลยได้ชิ้นเดียวนะไปน้องเฌอเบ็ทไปหาอะไรที่โค้กที่ไม่ถึงสิบสามบาท
ในโค้งจะ
โอช่วยนะครับผมเพราะว่าน้องเฌอเบ็ทเขายังเล็กอยู่นะครับ
อยู่ไหน
หาโค้กหาโค้กให้เจอ
นี่
นี่โค้กโค้ก โค้กหรือเปล่าใช่โค้ก
นี่นู่น
โค้กเอาอันบนอันล่างอันล่างดีกว่าอันบนแพงอันบนเกินงบ
สิบบาท
อันนั้นเป๊ปซี่ไม่ได้หนู
ไปไหนอ่ะ
นี่โค้กอยู่นี่โค้กอยู่นี่
อันนั้น กี่บาทอ่ะ
อ่า
กี่บาทอ่ะ
ได้มา
สิบสี่บาท
ใช่สิบสี่บาทป่ะไปจ่ายเงินกันเลยครับผม
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองอันเดียว
โอ้ยน้องเฌอเบ็ทดีใจมากเลยพี่ออมเล็ตมานี่เร็ว พี่ออมเล็ตดีดีใจไหมครับ
ดีใจค่ะ
ไหนพี่ออมเล็ตอันใหญ่ไหม โอ้อันเบิ่มเทิมเลยนะครับผมแล้วน้องเฌอเบ็ทล่ะอุ้ยน้องเฌอเบ็ทเอาไปหนีบแล้วหนีบจมูกแล้ว
ไม่หนูแย่มือ
โอเคไปจ่ายเงินกันได้ครับน้องเฌอเบ็ท
แล้วยังเป็นแบบกินด้วย
แบ่งอีกแล้วเหรอโหใจดีจังเลย พี่ไม่เคยจะแบ่งอะไรน้องเลยมีแต่น้องอะแบ่งพี่ตลอดเลย
ไม่กินไม่กินไม่กินมีบ้านเยอะมาก
โอเคไป นี่แต่ไม่ถ้ามีต้องเก็บโค้กเลยนะ แต่ว่าอุ้ยมันใกล้จะฮาโลวีนหรือเปล่า หรือว่าเลยไปยังหรือใกล้จะถึงยัง
ไกล
ใกล้ถึงใช่ไหม โอเคนะครับผมเดี๋ยวโอจะพาออมเล็ตกลับบ้านนะว่าไงออมเล็ต
โอ้ถ้าถ้าใครเอาตัวเฮดนะ ได้โฮเฮอร์ชี่แน่นอน
ใช่เฮอร์ชี่นะพี่แต่พี่ออมเล็ตเลือกตัว B ไปนะครับผมอดเลยเฮอร์ชี่คือช็อกโกแลตไงที่พี่ออมเล็ตชอบกินอ่ะนี่น้องหมาเขามองนะไอ้ยมนุษย์กินไรไม่แบ่งเลยอ่ะ
เฮอร์ชี่คืออะไรอ่ะ
ขอสิบบาทสิ น้องหมาอยากกินไอติมอ่ะ เดี๋ยวก็โดนงับหรอกพี่ออมเล็ตบ้า โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้โอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบายน้องสิบเอ็ดไม่เย็นเจ้าหมูเหรอ
ประเด็น
<laughs>